จงอย่าตระหนกแต่ให้ตระหนักแล้วคุณจะไม่ถูกผลักไส ไปสู่ห้วงของความทุกข์สับสนค่ะ รายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิ คัดสรรและสร้างสรรค์นำเรื่องราวดีๆมาบอกต่อและแบ่งปันกันอีกแล้วค่ะ
คุณขาโลกใบนี้มันมีไว้ให้เหยียบค่ะคุณไม่ได้มีไว้ให้แบกดังนั้นอย่าเติมเต็มชีวิตด้วยความเครียดไม่งั้นคุณก็จะไม่สบายทั้งกายทั้งจิตและก็ทั้งวิญญาณรายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิขออนุญาตเป็นตัวแทนในความห่วงใยแด่ทุกท่านเพื่อที่จะเน้นย้ำให้ทุกท่านได้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินกันโดยทั่วหน้าค่ะ จะว่าไป คนจะมีอารมณ์และมีจิตที่ละเอียดอ่อนกันนะคะแต่ถ้าพูดถึงคำว่า สมองของคน นี่อยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้มาเทียบได้กับความมหัศจรรย์ของสมองไปได้เลยนะคะคุณขาฉะนั้นคนเรามีสมองที่เป็นของแปลกที่สุดในโลกแล้วแต่ดีนะคุณนะไม่ใช่ไม่ดีนะจ๊ะแล้วทำไมล่ะคะ เราถึงไม่ยอมที่จะฝึกสมองทดลองปัญญาทั้งเรื่องของทางนอกก็คือสามัญวิสัยและเรื่องของทางในก็คือเรื่องของเหนือสามัญวิสัยกันบ่อยๆล่ะคะคุณ แต่ต้องเป็นเรื่องที่ดีกันนะจ๊ะคุณจ๋า แล้วประโยชน์ที่ได้รับมันก็คือการเข้าใจสิ่งที่เราต้องการหวังพึ่งอย่างถูกต้องไงคะ ถึงเคยเล่าเอาไว้บ้างแล้วไงคะว่าความเชื่อเนี่ยมันเป็นภาษาเขียนหรือภาษาพูดก็ได้ จะเชื่อกี่ครั้งกี่หนก็เชื่อกันไปเถอะค่ะคุณแต่มันก็หยุดอยู่ที่ความเชื่อไม่ก้าวหน้าไปไหน แต่ถ้าพูดถึงความศรัทธา ซึ่งเป็นภาษาเขียน มันก็จะต้องมีก้าวต่อไปเรื่อยๆ เพราะพอมีศรัทธาเป็นก้าวแรกจำได้ไหมเจนจิก็เคยเล่าไว้คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ต้องตามมาอีกทั้งหมด4ก้าวมีอะไรบ้างก็คือ ก้าวแรกคือศรัทธาใช่ไหมคะ ดังนั้นก้าวที่2ก็คือวิริยะหมายถึงความเพียรนั่นเอง ส่วนก้าวที่3คือสติแปลว่าความระลึกได้ก้าวที่4คือสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น และก้าวที่5ก้าวนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะคือปัญญาที่แปลว่าสว่าง แล้วเราก็นำเรื่องของปรากฏการณ์ทั้ง5ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เทพเทวดาอำนาจลึกลับซับซ้อนซ่อนเร้นปิดบังอำพรางมาพิจารณาจนให้เราเกิดปัญญา ให้พิจารณาอย่างละเอียดละออเดี๋ยวปัญญามันก็จะเกิดขึ้นมาเองอย่างอัตโนมัติ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมนะ เจนจิถึงได้นำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในลักษณะเป็นการแบ่งปันและเผยแพร่ให้หลายๆคนได้ทราบ อยากจะบอกค่ะว่าก็เพราะว่าความรู้มันต้องก้าวหน้าเดินต่อไปเรื่อยๆค่ะคุณหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ค่ะปัญญาก็ต้องก้าวไกลด้วย แล้วก็ก้าวต่อไปเรื่อยๆเลยนะคุณนะแล้วเราจะได้รู้ถึงความจริง ไม่โดนหลอกง่ายเพราะเรามีปัญญาในการแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างแบบแยบยลและแยบคายภาษาพระก็เรียกว่าโยนิโสมนสิการค่ะ ดังนั้นคำว่าศรัทธาและคำว่าความเชื่อมันต่างกันค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของเทพเทวดา คนก็เชื่อเชื่อเชื่อแล้วก็เชื่อเชื่อกันแบบหลงงมงายกันนั่นเอง เพราะขาดความรู้ที่ถูกต้อง แต่ถ้าเราศรัทธา มันก็จะมีอีก4ก้าวทำให้เราไปถึงคำว่าปัญญาได้ในที่สุด นั่นหมายความว่าคุณมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเทพเทวดา หรือเรื่องปรากฏการณ์ทั้ง5อย่างถูกต้องและแม่นยำ แบบไม่งมงายอีกต่อไป จบไปอีกแล้วนะคะกับอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากแด่ทุกๆท่านสม่ำเสมอค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เจนจิด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจนจิจะได้มีพลังสร้างสรรค์นำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณสม่ำเสมอนะคะ แล้วไว้มีอะไรดีๆมาเล่าสู่กันฟังต่อไปในคลิปถัดๆไปให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ